สวยงามพระราม8จริง ไม่มีตัวต่อท่านผู้ชม มาแห่รุ้นตัวต่อเลยทีเดียวนะ 1516.50นะจ๊ะ ไปเรื่อยๆตามน้องรามนะอีกิโซครับผม
ニンゴ。
นินโกครับรายนี้ว่าไงไม่มีครับผม
奪え。
สื่อใบครับผม สวยครับผมเลข9มาอย่างนี้
分身。
บูจินโดดมาอีก3ตัวว่าไงวัยรุ่น คูณ 3อีคุโซครับผม4ตัวนี้สวยงามยิ้มหวานไปหนึ่งที
行くぞ。
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อรีวิวและแนะนำการเล่นเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควร
สวัสดีมิตรรักทั้งหลายมาพบกับน้องรามมิตรรักเช่นเคยนะจ๊ะน้องๆหนูๆอายุต่ำกว่า18มานะทำตามนะจ๊ะมากับแรคคูนค่ายพีจีกันนะจ๊ะมา
奪え。
สื่อใบครับผมโดดมาอย่างนี้น้องแรคคูนว่าไงครับผมเลข9เลข10มาแล้วได้ตุ๊กตามา1ตัวอุ้ยตัวที่2มาแล้วท่านผู้ชม อีกแค่ตัวเดียว อีกแค่ตัวเดียว ปบปบปบ มาทำให้อยากแล้วก็จากไปนะครับผมโอ้โหช่างใจร้ายกันเหลือเกิน 157.75นะจ๊ะมา
分身。
มูชินครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับมูจิน เอารายนี้ยังไม่มีอะไรเลยอ๋อชอ
行くぞ。
อีกคือโสครับผม
影分身。
ขาเกมมูจินครับผม
忍法。
นินโกครับผมเอาวิช็อตนี้รู้เรื่องคุณสี่ว่าไง
奪え。
สื่อใบครับผม โดดมาอย่างนี้บอกเลยว่ารู้เรื่อง
分身。
มูชินครับผมเอ้ย คูณ6มาแล้วอีกคือโสโดดไปอีก3ครับผม3อย่างนี้รออะไรเฉือนไปอีก6ครับผม
行くぞ。影分身。
ขาเกมมุนจริงครับผมคูณ7สวยงามพระราม8จริง ไม่มีตัวต่อท่านผู้ชม มาแห่รุ้นตัวต่อเลยทีเดียวนะ 1516.50นะจ๊ะ ไปเรื่อยๆตามน้องรามนะอีกิโซครับผม
忍法。
นินโกครับรายนี้ว่าไงไม่มีครับผม
奪え。
สื่อใบครับผม สวยครับผมเลข9มาอย่างนี้
分身。
บูจินโดดมาอีก3ตัวว่าไงวัยรุ่น คูณ 3อีคุโซครับผม4ตัวนี้สวยงามยิ้มหวานไปหนึ่งที163นะจ๊ะบอกกันเลยว่าหวานเจี๊ยบทีเดียวท่านผู้ชม
行くぞ。影分身。
ขาเกมมุนจริงครับผม
忍法。
นินโกครับผม
奪え。
สื่อบายครับลงมาอย่างนี้ยังไง ยังไงสวยงามคูณ
分身。
4บูชินอีก2ตัวเป็น4ได้ตัวเคอยู่ ลงมาอย่างนี้ไม่มีลายต่อท่านผู้ชม 173.25นะจ๊ะ เอาเรื่อง
行くぞ。
อีกคือโสครับผม
影分身。
เกมมุนชิงครับผม
忍法。
นินโกครับผม
奪え。
ถือบายลงมาอย่างนี้ ว้าว
分身。
บูชินครับผม
行くぞ。影分身。
คาเกมุนชินครับผม รู้เรื่องทีเดียว 160.75 นะจ๊ะ
忍法。
นินโกครับผม โอ้ยฟรีเกมมาสักทีครับผม เอาเรื่องครับผมมารุ้นกันท่านผู้ชมว่า
この力を見せてやれ。
เอ้ยต่อซื้อแยกร่างมาอีกร้านหนึ่งตัว รอบนี้มาเพิ่มอีกแล้ว ขอแบบเต็มรู้อุ้ยรอบนี้นิ่งครับผม มีต่อลมหายใจไหมอู้ยังนิ่งอยู่ โอ้ถ้ารอบนี้ไม่มาโอ้เรียบร้อยครับผมดวงมันมาแค่นี้นี่นะจ๊ะน้องและคุณ
これは忍者の力。
ฟันมา 85.0 นะจ๊ะ ไม่เป็นไรครับผมก็ไปเรื่อยๆตามสเต็ปน้องรามครับผม
奪え。
เอ้ยสื่อใบครับผม
分身。
บูชินครับผม
行くぞ。
อีกคือโสครับผม
影分身。
ขาเกมมุนจินครับผม
忍法。
นินโกครับผม
奪え。
สื่อใบครับผม
分身。
บูชินครับผม214.75 นะจ๊ะก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะไปเรื่อยๆครับผม เอ้ยสื่อบายครับผม เอ้ยสื่อบาย โอ้ยยังนิ่งอยู่เลยครับสื่อบาย โอ้ยเกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ยเอ้ยมาแล้ว
行くぞ。
อีกคือโสครับมีลายไหม ไม่มีลายท่านผู้ชม โอ้โหตอนนี้ก็นิ่งยาวเลยเอ้ยมาสองตัว
影分身。
ขาเกมมุนจินมีลายไหม เออสวยงาม
忍法。
นินโกอีก3ตัวเอาเรื่อง
奪え。
สื่อใบอีก4ตัวเป็น8ยังไงวัยรุ่น ถือว่าสวยงาม
分身。
อีก3ตัวลงมาแยกร่างมาเป็น6เอ้ยคูณ4ไปแล้วคูณ5ว่าไงสตรอเบอรี่ครับผม สวยชาติ
行くぞ。
อีกคือโซ โอ้โหไม่มีรายต่อท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะ2274 จุดจุนตูนเลยนะจ๊ะ วันนี้ต้องกราบลาไปก่อนนะเรื่องของปากของพอนะจ๊ะมาพบกับน้องหลังวันนี้ก็เดิมได้ใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ